รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะที่ใดที่มีเมนูนักชิมกูรูขอพาไป
อยากจะรู้ว่ามีอยู่ที่หนใด จะไปตามหามาให้ชม
กี่เรื่องราวกี่มุมก็ตามจะไปสรรหาไกลหรือไกล
ถ้าอยากรู้อะไรที่น่าสนใจ ก็เปิดมาเจอกันช่องนี้
ก็พวกเรากูรูคู่อร่อยที่จะคอยพาชิมและเดินทางก็พวกเรากูรูคู่อร่อยจะคอยหาเรื่องราวที่คู่ควรกูรูคู่อร่อย
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจอย
กลับมาพบกับเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการกูรูคู่อร่อย plus ค่ะ
กูรูคู่อร่อย plus ครับ
คุณอาขาวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะพาคุณผู้ชมมาที่ Oasis ใจกลางกรุงเทพ ต้องเรียกว่า
โอ้
Oasis นะคะคุณอาก็ดูบรรยากาศสิคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่นี่ก็คือ Craftsman Bangkok ค่ะ ที่นี่นะคะ มีทั้งที่พักโรงแรม
อ่า
แล้วก็มีทั้งสปา มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งคาเฟ่
โอ้โห โอ้โห
มี co-working space
โอ้
อะไรมันจะมีทุกอย่างรวมอยู่ในที่เดียว
นั่นนะเด
แล้วที่สำคัญคืออยู่ใจกลางเมือง
โอ้โห สมกับที่ใช้คำเปรียบเทียบว่าเหมือน
Oasis
Oasis โอ้โห สุดยอด สุดยอด เพราะฉะนั้นสถานที่นี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเหมาะกับการที่เราจะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการมาพักผ่อน
ค่ะ
หรือจะเปลี่ยนที่ทำงาน เพราะบางทีมันซ้ำซากจำเจนะเดี๋ยวนี้เราไม่จำเป็นคำว่าเปลี่ยนที่ทำงานนี่หมายถึงบางทีบางวันที่เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เปลี่ยนสถานที่ซะบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฟังแล้วนะสำหรับบางคนที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศของตัวเองอยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่ไม่ค่อยมีเวลา
ค่ะ เวลาไม่ได้มีวันหยุดเยอะมากค่ะ
เพียงพออะไรอย่างนั้นที่จะไปไกลๆเพราะฉะนั้นก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่เหมาะสำหรับ one day trip
อื
อาใช่ไหม
ม 1 วัน
หนึ่งวัน
สามารถ relaxing ตัวเองได้ชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ได้
ใช่ใช่ ใช่หรือจะไม่ถือว่าเป็นการเที่ยวแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่นะแทนที่จะอยู่บ้านจำเจ
ค่ะ
โอ้โฮที่นี่เขามีที่พักผ่อนโรงแรมสามารถเปลี่ยนบรรยากาศได้ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนท่องเที่ยวหรือเปลี่ยนบรรยากาศ
อ่า
จำเจของเรา
ถ้าอย่างนั้นนะคะช่วงหน้านะคะจอยกับคุณอานะคะจะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะว่าที่ Craftsman Bangkok เนี่ยนะคะที่นี่เขามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะแล้วก็จะเจาะลึกทุกที่เลยแล้วที่สำคัญที่นี่
อ่า ใช่แล้ว
เรื่องอาหารของเราก็จะชิมกันที่นี่ด้วยเพราะว่าอาหารเขามีหลากหลายเมนู
อ่า ของเรายังไงก็ต้องไม่ทิ้งเรื่องอาหาร
ใช่แล้วล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะพักไปชมผู้สนับสนุนรายการแสนใจดีของเรากันก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
สาระดีกับอีซูซุ สีแดงเป็นสีที่เพิ่มความอยากอาหารกระตุ้นความรู้สึกอยากลิ้มลอง เนื่องจากสมองเข้าใจว่าอาหารเมนูนั้นมีรสชาติดึงดูดตามสัญชาตญาณของสัตว์กินเนื้อ ร้านอาหารจำนวนไม่น้อย กระตุ้นลูกค้าด้วยการใช้สีแดงบนโลโก้ เมนูผ้าปูโต๊ะ หรือผ้ากันเปื้อน สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
โอ้โหคุณอา บรรยากาศชิลมากเลยล่ะค่ะไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงต่างจังหวัดนะนี่อยู่ใจกลางเมืองอยู่อารีแล้วก็สามารถพักผ่อนชิลได้แล้วนี่ก็เห็นวิวสระว่ายน้ำได้ยินเสียงแล้วที่นี่เงียบมากคุณอาได้ยินเสียงรถยนต์ไหมคะ
ใช่แล้ว ไม่ได้ยินเพราะฉะนั้นพักผ่อนอย่างมีความสุข
เออ ใช่ค่ะเก็บกระเป๋ามาแค่แบบสักคืนสองคืนอย่างเงี้ย
อืม
กำลังดีเลยนะคุณอา
เอาจริงเหรอ
ดีจริงๆเอาไว้เวลาแบบช่วงไหนที่ร่างกายต้องการการพักผ่อนแล้วไม่อยากเดินทางไกล
ฮะ อืม แต่ว่าอาว่านะก่อนที่จอยจะเก็บกระเป๋า <laughs> มาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ
ๆค่ะ
เอ้ยอาว่าเราไปคุยกับผู้รู้ของที่นี่ดีกว่าอาสนใจว่าเอ๊ะเขามีสไตล์การตกแต่งแบบไหนนะมามี
อืม
concept ยังไงอะไรบริการแบบไหนที่น่าสนใจบ้างเพราะเขามีบริการหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะเพราะว่าจะถือว่าเป็นโรงแรมกลางเมืองที่จัดสรรพื้นที่ได้ดีมากเลยเนาะคุณอาเนาะ
อืม อือฮึ
ไม่ดูหนาแน่นไม่อึดอัด
คือบอกแล้วท่านผู้ชมบางท่านอาจจะงงๆว่าเออมันมีด้วยเหรอ
นี่
มีด้วยเหรอตรงซอยอารีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อารีเลยนะคะ
เออเนาะนึกไม่ออกเหมือนกันนะจนกระทั่งไม่ได้มาเห็นจริงๆแล้วโอ้สุดยอด
โรงแรมนี้เริ่มต้นมาจากการที่ว่าผมเข้ามาดูสถานที่ก่อนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยที่นี่จะเป็นฐานทัพอเมริกันเก่าเมื่อ 60 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ผมมองเห็นว่าอาคารนี้มันสามารถนำมาทำเป็นโรงแรมได้อย่างค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ area ที่อยู่ในอารีเนี่ยที่มันค่อนข้างน่าเอามาทำโรงแรม ก็เลยลองออกแบบแล้วก็ renovate ที่นี่ขึ้นมาครับ คือเราอยากจะให้ทุกประสบการณ์ที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการของโรงแรมครับรู้สึกเป็นงานที่ custom made ให้กับลูกค้าคือ craft ประสบการณ์ให้กับลูกค้าทุกคนไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับ สไตล์การตกแต่งของโรงแรมเนี่ยจะพยายามทำให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยไม่รู้สึกเหมือนอยู่กรุงเทพรู้สึกเหมือนอยู่ต่างจังหวัดครับเข้ามาแล้วรู้สึกมีลมผ่านตลอดรู้สึกว่า เข้ามาแล้วได้ยินเสียงน้ำเข้ามาแล้วไม่ได้รู้สึกพลุกพล่านเหมือนอยู่ใจกลางอารีครับ ที่นี่จะมีร้านอาหารโรงแรมแล้วก็สปานะครับ ร้านอาหารเนี่ยจะตกแต่งในธีมของความเป็นผู้หญิงความ feminine นะครับส่วนตัวโรงแรมเนี่ยจะค่อนข้างออก masculine ค่อนข้างออกเป็นผู้ชายนะครับส่วนอิคิไกเนี่ยตัวสปาเนี่ยจะ neutral จะไม่มีความเป็นผู้หญิงผู้ชายจะค่อนข้างสงบเรียบร้อย serene ประมาณนี้ครับ ตัวโรงแรมกับตัว co-working space เนี่ยเราจะตกแต่งใช้แนวคิดของความเป็น rustic elegant นะครับก็คือความเรียบง่ายแต่ว่าก็ยังมีความดิบในบางส่วนที่เป็นอาคารเก่าของที่นี่อยู่ครับตัว co-working space เนี่ยก็จะเปิดให้คนนอกสามารถเข้ามาใช้บริการได้ด้วยครับ ห้องพักที่นี่มีทั้งหมด 4 แบบนะครับก็คือห้องเล็กสุดห้องขนาดกลางที่มีอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็ห้องขนาดใหญ่ที่มีแสงลงมาจากด้านบนนะครับแล้วก็ห้อง one bedroom ที่สามารถอยู่ระยะยาวได้ครับ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็น วัยทำงานนะครับประมาณสัก 25-35 ได้ครับก็จะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนมากนะครับก็ จะเข้ามา ในกลุ่มของสิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกงประมาณนี้ครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีฝรั่งที่เป็นยุโรปค่อนข้างเยอะครับกลุ่มคนไทยที่เข้ามาสมัยช่วงโควิดนะครับค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็ค่อนข้างบางลงกว่าตอนสมัยที่โควิดค่อนข้างหนักอยู่ครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราออกแบบโรงแรมก่อนนะครับ เรารู้สึกว่าโรงแรมเนี่ยมันค่อนข้างออก masculine มากๆก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้ร้านอาหารที่อยู่ในบริเวณโรงแรมเนี่ยมีความเป็น feminine ค่อนข้างเยอะหน่อย ก็เลยออกแบบให้ค่อนข้างหวานมากกว่าตัวโรงแรมครับเพื่อให้มัน contrast กัน สระว่ายน้ำเนี่ยผมอยากจะให้มันอยู่ตรงกลางโรงแรมเลยอยากจะให้ทุกห้องในโรงแรมสามารถมองลงมาเห็นได้ก็คือคอนเซปต์ก็คือเหมือนต่างจังหวัดเหมือน vibe ที่คนเข้ามารู้สึกว่าผ่อนคลาย relax กับสระว่ายน้ำแล้วสามารถลงมาใช้สระว่ายน้ำได้ด้วยครับตรงนี้เป็นมุมที่คนมาถ่ายรูปเป็นประจำ <laughs> มากๆครับแต่ว่าส่วนมากคนที่ใช้สระว่ายน้ำตรงนี้จะเป็นชาวต่างชาติเพราะว่ามันค่อนข้างเห็นจากทุกมุมนิดนึงครับ ที่ Baby ก็จะมีเสิร์ฟอาหารทุกประเภทนะครับตั้งแต่ appetizer main แล้วก็ของหวานนะครับแล้วก็เราก็กำลังจะทำเมนูใหม่สำหรับปีหน้าขึ้นมาให้ด้วยครับ Craftsman Bangkok อยู่ที่อารีนะครับถนนพหลโยธินซอย 11 นะครับก็เข้ามาจากหน้าปากซอยประมาณ 200 เมตรก็จะถึงที่โรงแรมครับติดตามทาง Instagram ของตัวโรงแรมกับร้านอาหารได้เลยครับ
คุณอาค่ะ
ว่ายังไง
อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะคะ นั่นก็คือคาเฟ่ค่ะ
คาเฟ
คาเฟ่ที่นี่เขามีชื่อว่า
่
Baby Bar ค่ะ ก็สไตล์การตกแต่งเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือสไตล์ที่จะแต่งตัว <laughs> research มาอย่างดีว่า อุ๊ย
อ๋อ
สีเขาเป็นโทนแบบ Baby Bar คุณอาเป็นสีชมพูชมพูอ่อนๆพาสเทลพาสเทลน่ารักมาก
อื ม ครับ นี่ไงตั้งใจมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ด้วย คือเข้าทางเข้ามาก็จะเจอ คาเฟ่ก่อนเลย
<laughs>
แล้วที่สำคัญคาเฟ่ที่นี่นะคะ
อ๋อ
ไม่ได้มีดีแค่เครื่องดื่ม เขามีอาหารด้วย แต่ว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง
เออ
เราก็ต้อง
ต้องถาม
ผู้รู้ของเราให้เขามาแนะนำว่าที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า
ผู้รู้ของเรา
Baby Bar เนี่ยมีเครื่องดื่มอะไรบ้าง แล้วก็อาหารอะไรอร่อยๆบ้างนะคะ
อืม
พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application
จากที่โรงแรมนะคะได้สร้างมาเป็นเหมือนสไตล์ masculine นะคะ ตัว Baby เองที่เป็นร้านอาหารก็เลยอยากจะทำให้มันมีความ feminine มากขึ้น มีความที่มีความแตกต่างกันจากโรงแรมค่ะ จากที่โรงแรมเนี่ยมีความเป็นเข้มแข็ง มีความเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ย Baby ที่เป็นร้านอาหารก็อยากจะให้มันดูสนุกสนาน เป็นผู้หญิง เป็นซุกซนมากขึ้นค่ะ ก็เลยเลือกเป็นสีชมพู Baby Bar ได้ inspiration การตกแต่งมาจาก Wes Anderson นะคะ จะเป็นหนังที่มี สไตล์สีชมพู มีสไตล์เป็นเหมือนคล้ายๆกับยุคเก่าค่ะ Baby Bar ต้อนรับทุกคนค่ะ ทั้งแขกโรงแรมด้วย แล้วก็แขกสปาด้วยนะคะ แล้วก็แขก Walk in ทุกคนทุกท่านทุกวัย Baby Bar ต้อนรับหมดค่ะ คอนเซปต์ของอาหาร Baby Bar นะคะ จะมีทั้งเป็นอาหารของ brunch แล้วก็เป็นอาหารแบบไทย แต่ว่าของเราจะเน้นเป็นในเชิงของไทย twist ค่ะ ก็จะมี ไทยฟิวชั่นอย่างเช่นตัวโฟกราเมียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาหาร brunch เราก็จะมีหลาย ๆ อย่างเป็น sharing plate ให้คนได้ร่วมกันกินค่ะ เมนูที่ทุกคนสั่งกันนะคะ ก็จะเป็นตามที่เห็น เลยนะคะ ก็จะมีบลูเบอรี่แพนเค้ก มีชิรามิสุที่เป็นเหมือน sweet brunch ที่กินอิ่มท้องด้วยแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ก็จะมี potato rosti นะคะ แล้วก็มีทูน่าสลัดค่ะที่สามารถสั่งได้ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของไทย twist นะคะ ก็จะเป็นทูน่าทาท่าที่เหมือนเอาทูน่ามา twist แบบรวมกับมะม่วงที่เป็นของไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกลมกล่อมอร่อยค่ะ เมนูที่นำเสนอวันนี้นะคะ จะมี 5 อย่างด้วยกันค่ะ จะมีตัวอะโวคาโดทอดนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบเป็น sharing plate ที่เราอยากให้เราเน้นให้แบบทุกคนมาทานอาหารด้วยกันพูดคุยกัน แล้วก็แชร์ plate กันได้ค่ะ แล้วก็จะมีตัว potato rosti ที่เราจะเอาเหมือนแป้ง potato นะคะมาใส่ร่วมกับ smoked salmon ค่ะ แล้วก็มี poached egg ด้านบนนะคะ อันนี้กินก็จะอิ่มท้องด้วย แล้วก็มีได้หลายรสชาตินะคะ ส่วนทางนี้นะคะจะเป็นสลัดทูน่าค่ะ ตัวสลัดทูน่าเราก็จะใช้เหมือนมีความไทยแต่ว่า twist ญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ แล้วก็จะมีตัวส้มที่จะมาตัดกับความเลี่ยนของทูน่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแพนเค้กบลูเบอรี่แพนเค้กค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นเหมือน crumble ด้วยนะคะทำให้เหมือนมีหลาย texture ในแพนเค้กไม่ได้เป็นนุ่มแพนเค้กอย่างเดียวนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น twist ของเราเอา sourdough จากที่เป็นขนมชิรามิสุเนี่ยเราใช้ sourdough มาทำแทน เพราะฉะนั้นก็จะมีความเค็มของ sourdough เข้ามาเกี่ยวด้วย อร่อยค่ะ ตัวนี้แนะนำมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวเครื่องดื่มนะคะ ที่แนะนำจะมี 2 ตัวค่ะ ตัวนี้จะเป็น crème brûlée ค่ะ คือด้วยความที่ช่วงนี้ใกล้ๆจะ festive คริสต์มาสเนาะไซก็จะอยากได้เหมือนเป็นเครื่องดื่มหน้าหนาวนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะมีความกลมกล่อมของช็อกโกแลต รวมกับเรามีKitKat ให้ข้างบนด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นดาโกน่านะคะ เราเอากาแฟดาโกน่าไว้ข้างบนนะคะ รวมกับกาแฟเอสเปรสโซ่ถ้าเหมือนเรา คนเราก็จะได้หลาย texture ในเครื่องดื่มเดียว Baby Bar นะคะ ตั้งอยู่ในโรงแรม Craftsman Bangkok อยู่ถนนพหลโยธิน 11 ซึ่ง Baby Bar เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าค่ะ ยัน 5 ทุ่มค่ะ เราจะมีดนตรีสดทุกวันศุกร์ค่ะ สามารถติดตาม Baby Bar ได้ทาง Facebook Instagram @babybar ได้ค่ะ แล้วก็มี Line Official Baby @babybar ด้วยค่ะ Delivery ของเรานะคะจะสามารถ Deliver ได้ผ่านทาง Grab แล้วก็ Robinhood ค่ะ หรือสามารถที่จะ add Line Baby Bar แล้วก็ส่งโดยตรงกับทาง Line Baby Bar ได้เลยค่ะ ในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาที่ Baby Bar Bangkok นะคะ มีทั้งโซน Outdoor แล้วก็โซน Indoor จะนั่งตรงไหนก็สามารถที่จะสบายผ่อนคลาย relax กับเพื่อนๆได้ทุกวัยเลยค่ะ
ในช่วงวันหยุดยาวใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้มี plan จะไปไหนไกลๆนะคะ
อา
Craftsman Bangkok นะคะเป็นอีกหนึ่งที่ค่ะที่คุณสามารถมาเช็คอินที่นี่ได้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
มาเลย
มาที่นี่นะคะ นอกจากจะมาแบบ relax ร่างกายแล้วก็สามารถไปช้อปปิ้งหรือเดินทางไปไหนต่อได้ง่ายๆ เพราะว่าที่นี่อยู่ใจกลางเมืองอยู่อารีนี่แหละค่ะ และยังได้รับประทานอาหารอร่อยๆ รวมถึงมีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักกาแฟแสนอร่อยด้วย
โอ้โฮ
หรือจะมาสปาก็ได้ โอ้โห one day trip อย่างนี้
แหมนี่
สุขใจ
รู้สึกจอยชอบมากนะ
ชอบมากคุณอา
คงจะต้องไป
คืออยากจะไปไกลๆเหมือนกัน
<chuckles>
แต่ก็ขี้เกียจขับรถ ที่นี่แหละค่ะ
ใช่
ตอบโจทย์มาก
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วมีพร้อมทุกอย่างให้อยู่แล้วนะ
ค่ะ มาสู่ช่วงคำถามของเราค่ะ
อ้าวถ้าอย่างงั้นคำถามง่ายๆเลยว่าร้านอาหารหรือว่าคาเฟที่อยู่ในโรงแรมซึ่งเรานำคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมในวันนี้นั้น ชื่อว่าอะไร ถ้ารู้แล้วส่งคำตอบมานะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้ครับ
อีกหนึ่งช่องทางในการส่งคำตอบมานะก็คือทาง LINE ค่ะ @friend ID Line กูรูคู่อร่อย หรือจะสแกน QR code นะคะ ตามนี้เลยค่ะ
เอาล่ะครับแล้วเมื่อส่งมาแล้ว ก็จะมีผู้โชคดีอยู่3ท่าน แต่ก่อนอื่นต้องตอบให้ถูกก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อตอบถูกแล้วบรรดาผู้ที่ตอบถูกทั้งหลายนั้นจะมีผู้โชคดี3ท่านครับที่ได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ
อย่าลืมนะคะ ติดตามความเคลื่อนไหวของรายการกูรูคู่อร่อยได้ใน Facebook ค่ะ พิมพ์คำว่ากูรูคู่อร่อยค่ะ
ผู้อร่อย
อีกหนึ่งช่องทางค่ะคุณอา YouTube กูรูคู่อร่อย
YouTube
channel นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับเอาละครับวันนี้เวลาก็
หมดลงแล้วค่ะ
หมดลงเพียงเท่านี้ แต่ว่า ก็สามารถที่จะติดตามรายการของเราได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ 11:35 น.ทางททบ 5 SD ช่องหมายเลข
5 ค่ะ
5 ครับ
และวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ สถานที่ถ่ายทำแสนสวยของเรา Craftsman Bangkok นั่นเองค่ะ ลาไปแล้วนะคุณอาเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ร้านคาเฟ่น่ารักมากคุณอานี่แต่งตัวมาให้สีเข้ากันเลยนะ
ใช่ <laughs>
<laughs>